สวัสดีค่ะ มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้น วันนี้เราจะมาเล่นเกมในค่าย PS หรือค่าย Playstar กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเกมนี้เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะโบนัสแตกกันไปแล้วเรียบร้อยนะ นั่นก็คือเกม 777 นั่นเองนะ หรือว่าเกมตอง 7 นั่นเองนะคะทุกคน เรามาดูกันสิว่าวันนี้ซ้อลูซี่เนี่ยจะได้แจ็คพอตไปเยอะหรือน้อยขนาดไหนเราต้องมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะไปกับ SMB พาแตกกันเหมือนเดิมเลยนะ เราจะเป็นเล่นแบบซ้อลูซี่สล็อตทุนน้อยนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็จะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเดิมพันไปนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยจังหวะพูดเนี่ยเขาก็เป็น super win กันไปแล้ว คือตกใจเหมือนกันนะ แต่ก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็พูดกันให้จบก่อนดีกว่า นี่เราได้ free spin กันนะคะ ก็คือถ้าเราได้เมื่อไหร่ที่เราหมุน free spin แล้วได้7เหมือนกัน3ตัวเนี่ย เขาก็จะให้เราเนี่ยหมุน free spin กันไปเลยถึง7ครั้งนะโหสุดยอดมากเกมนี้นี่ ไม่ทันไรนะเพิ่งจะเข้าเกมมาแล้วก็เดิมพันไปที่ 10 บาทก็คือเป็นสล็อตทุนน้อยกับ SMB พาแตกนะคะทุกคน มาลุ้นกันสิว่าจะได้อีกไหมอ้าวนี่ free spin ได้ตอง7อีกแล้วนะคะ โอ้โห หมุนกันไปสิเราได้เป็นคูณ2แล้วก็คือจะได้เบิ้ลไปอีกก็คือ7 2 14นั่นเองนะ เราไปกันต่อเลยนะคะ มาดูซิว่า จะเป็นยังไงนะ โอ้ตอนนี้จากเครดิตเนี่ย 1,000 บาท ตอนนี้ไปเป็น 8,750 กันแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้มันได้ super win กันไปเลยนะ เมื่อกี้จากตอนแรกก็คือแตกกันไปเลย ประเดิมเกมกันเข้ามาเลยนะ มา ดูสิ เราเดิมพันกันไปที่ 10 บาทนะคะ วันนี้เราก็จะหมุนกันไปเรื่อยๆเลย มา จะได้ตอง 7 อีกไหม เขาก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ บนแถบด้านบนนะ ให้เราดูว่าถ้าเกิดว่าเราได้เพชร3อันเหมือนกัน เราจะได้เงินรางวัลที่เท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นกระดิ่ง หรือว่าจะเป็นรูปอะไรไม่รู้สีม่วงๆนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเหมือน รูปเกือกม้า นะ ถ้าเราจะได้เหมือนกันเราก็จะได้แจ็คพอตเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นตอง 777 นะคะ หรือว่าจะเป็นบาร์นั่นเองนะ เราก็มาลุ้นกันสิว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่นี่ซ้อลูซี่เนี่ยเริ่มเดิมพันปรับ bet ขึ้นมาที่ 15 บาทนะคะ ลองดูว่าเราจะได้ไหมนะ เราก็เล่นกันแบบสล็อตทุนน้อยนั่นเองนะ ซึ่งใครที่ผ่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้มาเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจและเดือนนี้ก็เป็นเดือนหน้าร้อนด้วยร้อนกันมากๆ ไม่แน่ใจว่าใครหลายๆคนเนี่ยร้อนกันบ้างหรือเปล่านะซ้อลูซี่นี่คือร้อนมาก ร้อนอกร้อนใจเหลือเกิน ถึงกับต้องแบบ นุ่งน้อยห่มน้อยกันเลยทีเดียวนะ เวลาจะใส่เสื้อผ้าทีนึงนี่ก็แบบไม่อยากจะ เสื้อผ้าหนาเกินนะทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยนะในช่วงนี้นะระวังเป็นโรค heat stroke นะก็อย่าลืมเตรียมน้ำเตรียมท่ากันให้เพียงพอกันด้วยนะ เมื่อกี้เราก็ได้777กันไปอีกแล้วเราก็ได้หมุน free spin กันไปเรียบร้อยเลยนะทุกคนนะเราก็มาลองดูว่าจะยังไงกันต่อนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายคอมเมนต์ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันได้นะ เพื่อความสนุกสนานนั่นเองนะคะทุกคน เรามาดูกันสิว่าถ้าเราปรับเดิมพันไปอยู่ที่ 10 บาทเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะแจ็คพอตแตกเพิ่มกันอีกไหมนะนี่ได้ตอง7กันอีกแล้วนะ ลุกเป็นไฟกันไปเลยทีเดียวนะเกมนี้นี่ ใครแวะเข้ามาเล่นในค่ายเพซาเนี่ย รับรองว่ามันสนั่นแน่ๆเลย เพราะว่าเขาแตกกันบ่อยมากในฟรีสปินกันไม่หยุดนี่มาอีกแล้ว คูณ2เข้าไปแล้วนะสำหรับตอง7นะคะ คูณ2คูณ3โอ้โห มา เนี่ย ตั้งแต่เข้ามา SMB พาแตกนะ เรามีเครดิตเดิมพันสำหรับวันนี้ไปที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆ แต่วันนี้ทำไมได้มาอยู่ที่ 16,635 กันแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก เห็นไหมบอกแล้วว่าค่ายนี้เขาพาแตกกันจริงๆนะคะกับ SMB แล้วก็ในค่าย Paystar หรือค่าย PS กันนั่นเองนะคะ โอ้โห 16,000 จุกๆ ซ้อลูซี่ก็คือถึงกับแบบ อารมณ์เย็นขึ้นมาเลยทันทีนะคะ มาเราจะมาเล่นกันอีกสักแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวซ้อลูซี่เนี่ย ก็จะต้องมีภารกิจออกไปตะและแต่ด้านนอกกันอีกนะ มา เป็นยังไงเป็นยังไง 777 ได้กันอีกไหม เนี่ย ใครผ่านเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ซ้อลูซี่กันด้วยนะเป็นกำลังใจคอมเมนต์กันได้นะ หรือว่าคิดถึงหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มา 777 กันอยู่นั่นบอกแล้วว่าเขาพาหมุนฟรีสปินแล้วก็พาแตกจริงๆนะ ก็อย่าลืมฝากติดตามซ้อลูซี่กันด้วยนะคะทุกคนมา โห 16,795 บาทปัดจ้า มาเลยมาเลย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยซ้อลูซี่จะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะนึกถึงซ้อลูซี่นะ เวลาเล่นเกมก็อย่าลืมเข้ามารีวิวเข้ามาติดตามซ้อลูซี่กันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวไปก่อนละเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยไว้มาเล่นแล้วก็มา stream เกมกันใหม่นะคะ หน้าร้อนก็อย่าลืม หาอะไรเย็นๆดื่มกันด้วยนะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย